สวัสดีครับ
เร็ว
<laughs> วันนี้เรามาพบกับ
ครัวแม่ปอ
EP ที่เท่าไหร่แล้วครับ
12
ว้ายเป็นไงฮะ12 EP แล้วนะ
2 แล้ว
ก็ผ่านไปไวเหมือนโกหกก็ยังตัด
12 EP แล้วก็ยังไม่มีคนดู
ก็ยัง ใช่ <laughs> ก็ยังตัดคลิปไม่ได้เรื่องนะครับก็ยังทำคลิปกันยังแบบไม่เก่งเท่าไหร่
<laughs>
วันนี้เราจะมาพบกับเมนูอะไรครับคุณแม่ปอ
อะไรนะ สปาเกตตี้
สปาเกตตี้อะไร
สปาเกตตี้ผัดอะไรวะ สปาเกตตี้ผัดฉ่าใช่ไหม ผัด
ผัดขี้เมาเปล่า
ผัดขี้เมา
เดี๋ยวเอาใหม่นะเราต้องเอาใหม่นะวันนี้เรามาพบกับ
สปาเกตตี้ผัดขี้เมา
<laughs> ดีขึ้นนิดนึงเอาเดี๋ยวก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับ ส่วนผสมนะครับในการทำสปาเกตตี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างครับ
เยอะหน่อยวันนี้เยอะ
One, two, three, come on!
ค่ะเราก็จะมาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีน้ำเปล่า เส้นสปาเกตตี้
ครับผม
กระเทียม
ครับ
พริกจินดา
ว้าว
ใบโหระพา พริกแดง มะเขือ
เออ
<laughs> กระชาย
บัวแต่มันอยู่นั่นแหละ
พริกไทยอ่อน กุ้ง หมูบด
ว้าว
เกลือ
เกลือ
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยก็มา
อะไรซีอิ๊วดำ
น้ำมันหอยซีอิ๊วดำด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วน้องดำไหม
ไม่ดำขาวจั๊ว
อ่ะ
ค่ะเราก็จะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ไป
ตอนแรกนะคะเราก็จะใส่น้ำลงไป ตามด้วย น้ำมัน
ใส่มันเยอะไหมเนี่ย
น้ำมันประมาณ1ช้อน
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ใช่1ช้อนโต๊ะแล้วก็เกลือ ก็ประมาณ
เอาน้ำผสมน้ำมันแล้วก็ใส่เกลือใช่ไหม
ใช่ใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนเหมือนกัน1ช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะ
ใช่
ทำไมเราต้องเอาน้ำ ใส่ไปในน้ำมันแล้วก็เกลือด้วยอ่ะเพื่ออะไรครับ
เอาน้ำมันใส่ไปในน้ำ
เอาน้ำมันไปใส่ไปในน้ำทำไม
ไม่ให้เส้นมันติดกัน
อ๋อแล้วเกลือ
เกลือก็เพิ่มรสชาตินิดนึง
ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่คือเราจะทำอะไร นี่คือเราจะทำอะไร
ต้มเส้นสปาเกตตี้
อ๋อเราจะต้องต้มเส้นสปาเกตตี้ก่อนใช่ไหม
ใช่
ไหนเส้นสปาเกตตี้แบบไหน
แบบนี้
ว้าว แล้วก็ใส่เข้าไปเหรอ
ใส่เข้าไปเลย
ไม่ต้องรอน้ำเดือดอะไรเหรอใส่เข้าได้เลยเหรอ
ไม่ต้อง ใส่ไปเลยเดี๋ยวมันก็ค่อยๆ พอมันเส้นมันนิ่มมันก็ค่อยๆลงไปเอง
อ๋อ
you know
นี่นะ ก่อนจะต้มเส้นสปาเกตตี้นะครับอย่าลืมใส่น้ำมัน1ช้อนโต๊ะ กับน้ำกับเกลืออีก1ช้อนโต๊ะ
เกลือ ใช่
ใส่ไปในน้ำเลยที่เราจะทำการลวกเส้นสปาเกตตี้
อยากปะน้ำมนต์ไหม
ไหนอะ
เนี่ยนี่คือการปะน้ำมนต์นะ
<laughs> ร้อนเหรอ
ร้อนสิจับ
ร้อนเหรอ
อยากปะน้ำมนต์ไหมล่ะ
ไม่เอา
นี่ไงเหมือนที่ไอ้ที่เขาปะน้ำมนต์อ่ะ เอาวะ
ไม่เอา
ทำไมไม่เอาอ่ะ จะได้มีสิริมงคลไง
เอาน้ องพี่ก็มีสิริมงคลแล้ว
เปลี่ยนเรื่องที
เขินนะเขิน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 เขิ
ไม่เขินหรอก
น แล้วหน้าแดงทำไม ด
ร้อน
ู อะไรมันเพิ่งจะหน้าแดงเนี่ยนะ
หน้ามันแดงเพราะอันเนี้ยมันมา
เหรอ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 
อังน้ำร้อนตรงเนี้ยมันก็ร้อนไง
เหรอครับเหรอครับ นี่เส้นก็จะนิ่มๆแบบนี้นะครับ
ให้ต้ม
กำลังเดือดเลย
ให้เส้นนิ่มไม่ดิบต้มเส้นสุก
ต้มเส้นจนกว่าจะสุกใช่ไหม
ให้สี ใช่สีมันจะอ่อนลง จากสีเข้มๆ
นี่นะ จากสีเหลืองๆเข้มๆไหน
ใช่
มีตัวอย่างไหม นี่นะจากสีเข้มๆเลย นะครับ ก็จะอ่อนลงนะ ว้าว
ถ้ามันดิบอ่ะมันจะกึดกึด มันจะถ้ามันดิบมันจะกึดกึด
ฮะ ดิบมันจะกึดๆอ่ะ
มันจะเหมือนกินแบบดิบๆอ่ะมันกึบกึบอ่ะ
เหรอ
ถ้ามันสุกมันก็จะเส้นมันจะนิ่มๆนุ่มๆ
อ๋อ นี่นะครับ ที่เราลวกเสร็จแล้วนะครับมันก็จะได้เป็นเส้นแบบนี้มา ดูฮะ นะ นี่คือเส้นที่สุกแล้วนะครับ เส้นที่สุกแล้วเดี๋ยวเราจะทำการนำเส้นพวกนี้ ไปผัดนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมาตำพริกกับกระเทียม
ตำทำอะไรเนี่ย
ตำเพื่อเอาไปผัด กระเทียม
น่ารักจริงๆนะผู้หญิงคนนี้
ใส่ไปเลยนะเพราะพริกนี้มันไม่เผ็ด เอาสีมันสีสัน
อ๋อสีสัน
เผ็ดแหละเผ็ดนิดเดียว พี่อยากเผ็ดมากไหมล่ะ
ก็อยากเผ็ดมากสิพี่อะ
ถ้าอยากเผ็ดมากก็ใส่พริก
ต้องเผ็ดมากหรอกเดี๋ยวแสบท้อง
ขี้หนู ละเอียดมาก
ตำให้ละเอียดเลยเหรอ
ไม่ต้องละเอียดมากตำให้มัน ให้มันแตกๆอ่ะ
ก็เนี่ยเหมือนจะละเอียดแล้วเนี่ย
ก็เวลากินจะได้กินพริกไปด้วยไงมันจะได้เผ็ดๆถ้าตำไม่ละเอียดเราก็ไม่กล้ากินใช่ไหม
เราก็ไม่ได้ต้องกินดิเราแค่เอารสชาติมัน
แต่ พี่กล้ากินไหมล่ะพี่กล้ากินไหมล่ะพี่กล้ากินไหมล่ะกินกล้ากินไหมล่ะ
เราแค่เอารสชาติมันเฉยๆ เอาปะล่ะ
ถ้าพี่กล้ากินเอาปะล่ะ แข่งกินพริกกันไหมล่ะ
เออเอาดิ
เอาปะล่ะ
รอคลิปหน้าเลยเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง
ใครแพ้นะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำการผัด
เตาแก๊สปิกนิกผู้น่ารัก
เปิดไฟกลาง ใส่น้ำมันลงไป
มันเยอะไหม
น้ำมันไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะ อ่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาพริกนะคะกับกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปผัดให้หอม
ไอ้ ว้าว โอ้โหฉุนมาก ผัดนานไหมเนี่ย
ไม่นาน แล้วเราก็จะใส่หมูลงไป
เอาผัดใส่หมูเลยเอาใส่พริกเสร็จก็ใส่หมูเลย
ใช่ใส่หมู ใช่ไม่ต้องให้มันไหม้พริกอ่ะ ใส่หมูสับลงไป
น่ารับประทานมากเลยครับคุณผู้ชม ยอดเลยเหมือนผัดกะเพราเลย
ใส่กุ้งลงไปจ้า
ใส่กุ้งไปอีก โอ้ยผัดกะเพรากุ้งก็มา
อ่ะเสร็จแล้ว
โคตรฉุนเลย
ผัดให้กุ้งสุกเป็นสี อะไรสีส้ม
ส้มอ๋อรอกุ้งสีส้มก่อนนะ
เอาแล้ว ใส่น้ำมันหอยลงไป
โคตรฉุนเลยทุกคน โอ้ย
ใส่พริกไทยอ่อนลงไปเลยจ้ะ
โอ้ย แล้วก็ใส่พริกไทยอ่อนด้วยนะดูสีดิโอ้โหสีสวยว่ะ สวยเหมือนคนทำเลย
ใส่พริก ใหญ่พริกอะไรเนี่ยพริกใหญ่
ไม่รู้เขาเรียกพริกอะไรอ่ะพริกเม็ดใหญ่ๆอ่ะพริกชี้ฟ้าเหรอ
ไม่ใช่ พริกพริกชี้ฟ้าใช่ไหม
โอ้โหดูสีสันนี่คุณผู้ชม โอ้ย
หลังจากนั้นนะคะ
หิวเว้ยหิว
ใส่มะเขือลงไปเลย
เราก็ใส่มะเขือ
ใส่พวกผักลงไปก่อน เส้นใส่หลังสุด
ใส่กระชายใส่มะเขือ
เอาใส่เส้นลงไป
แล้วทีนี้ก็ถึง ผัดแล้วใส่เส้น โอ้ย แลแซ่บแลแซ่บ นะใส่เส้นลงไปแล้ว แดงราดซอสแดงอ่ะที่ไม่เผ็ดไงแต่อันนี้จะเผ็ด เสร็จแล้วก็อะไรอ่ะ
ใส่น้ำมันหอยไปอีกนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วดำ พ่อชมไม่จามได้เลยเนี่ย
ทำคลิปมันต้องอดทน อันนี้อะไรอ่ะ
ซีอิ๊วหวาน
อ๋อ
เบาไฟนิดนึง
พอเราผัดได้สักครู่นะครับก็ใส่ อะไรนะ
อะไรอะซีอิ๊วหวาน
ซีอิ๊วหวานกับอะไร
ซีอิ๊วหวานกับ น้ำมันหอย
อ๋อ คือแม่ปอจะใส่อย่างเดียวไม่บอกเลยนะครับ
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลหน่อยนึง
ปรุงรสแล้วไงอันนี้ปรุงรสแล้วไง
ปรุงรส
น้ำตาลประมาณช้อนหนึ่ง
น้ำตาลมาช้อนหนึ่ง แล้วอะไรเนี่ย
ผงวิเศษ
อะไรว่าผงวิเศษอ่ะ ก็ต้องบอกเขาดิผงวิเศษมันถึงบอก
ผงปรุงรส
ก็บอกผงปรุงรสดิบอกผงวิเศษ
ก็ผงวิเศษนะ
เดี๋ยวคนถ้าเกิดว่าคนเขาเข้าใจผิดไปเอาซื้อผงวิเศษมาที่ทาหน้า
ตาล่มชูชีพเลย
ตาลมชูชีพมาใส่ทำไง แม่ โอ้ยดูสีดิ ดูสีดูสี อย่าลืมเบาแก๊สด้วยนะครับคุณผู้ชม
ไม่งั้นไม่
งั้นเดี๋ยวไหม้หมดนะ โอ้แต่สีหน้าสีสันน่ากินมากโอ้ย ว้าว หิว นี่นะ แสบจมูกไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยทำไปด้วยห้องก็อับ ทำกับข้าวในบ้านเลยครับผม ดู ได้แล้วมั้ง
ชิมก่อนสิ ชิมก่อนชิมก่อน
ว้ายอด
ขาดอะไรวะ ใส่น้ำมันหอยอีกนิดนึง
ขาดอะไรวะ
อ๋อ ลืม ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาว
อ๋อสรุปต้องใส่ซีอิ๊วขาวด้วยนะคุณผู้ชม
เขาเรียกซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วปรุงรสไหมฮะ นี่ใส่ซีอิ๊วไปหน่อยด้วยนะ
ซอสถั่วเหลือง
แหมทำกันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ อันนี้เขาไม่ได้เป็นคลิปมาสอนทำนะครับเป็นคลิปมาทำให้ดูนะครับทำให้กินทำให้ชมยั่วน้ำลายเฉยๆนะครับผม โอ้ยแต่หอมจริงคุณผู้ชมหอมมาก
อร่อยละ
โอ้ดูสีสัน ง่ายด้วยนะ
อ่ะให้ชิมให้ชิม
ทำไม่ยากด้วย
ให้ชิมก่อนก่อนจะใส่สุดท้ายใส่ผัก มันแซ่บมาก
อันนี้นะ ต้องชิมก่อนนะ
ร้อนนะ อร่อยไหม ขาดอะไร
อร่อย
ขาดอะไร
ขาดหวานหน่อย
ใส่น้ำตาลนิดเนาะ
เพราะว่าผมเป็นคนติดหวานนะ
พี่ติดหวาน พี่ก็ไปเติมเพิ่มได้ปะไม่อยากกินหวาน
เขาจะลดน้ำหนักไงแม่ปอจะลดน้ำหนัก
ค่ะใส่ผักลงไป
ใส่ผักอะไรเนี่ย มาถึงก็บอกใส่ผัก
ผักโหระพาก็บอกแล้วตอนแรกไง ตอนแรกไง
ถึงใส่ผัก เดี๋ยวถ้าเกิดเขาไปหยิบผักอะไรมาใส่อะผักแครอท
ปิดแก๊สเลยค่ะ ตอนใส่ผักปิดแก๊สเลยค่ะ
อ๋อพอใส่โหระพาปุ๊บก็คือปิดแก๊สใส่โหระพาเลย
ปิดแก๊สเลย มันจะได้ไม่ดำ
โอ้โห สีสันน่ารับประทานมากเลย คนทำก็สวยเซ็กซี่นะครับผม
โอ้ยต้องใส่สายเดี่ยวมาผัดแล้วเนี่ยร้อน
ดูดิ น่ากินจริงดูสีสัน เดี๋ยวตักใส่จานให้ชม นะ
แม่น้ำลายไหล
น้ำลายไหล
<laughs> อ๋อนึกว่าน้ำลายไหล แบบเห็นของอร่อยแล้วแบบ
ดู แผนที่จานให้หน่อย แผนที่จานให้หน่อยดูฟัน เดี๋ยวลองชิมลอง
เดี๋ยวใส่นี่แล้วเดี๋ยวจะ
ชิมเลย นี่นะ คุณผู้ชม รีวิวเสร็จปุ๊บสดสดร้อนร้อนๆชิมเลย สปาเกตตี้ หันกล้องไปครัวแม่ปอเฮ้ยจบ ไปทำกินกัน อร่อย ไม่ยากไม่ยากอร่อย
โหพ่อกินคนเดียวเลยกินด้วย
Sorry ass DJ.